สวัสดีครับ กลับมาพบกับพี่กิตที่ช่อง C2Kun ครับ คลิปนี้เดี๋ยวพาไปดูโต๊ะทำงานพี่กิตกันครับทุกคนครับ ไปเลยครับ อ่าเปิดประตูเข้ามาแล้วครับทุกคน โอ้โห นี่ครับโต๊ะทำงานพี่กิตนะ ช่วงนี้มันเป็นช่วงการระบาดของโควิดอยู่นะ ก็เลยเอาฟิวเจอร์บอร์ดมาทำเป็น partition กั้นไว้สักหน่อยครับทุกคนอ่ะเข้ามาดูครับมีอะไรบ้างเอาอยู่ไหมครับพี่กิตอยู่ไหมครับ อยู่ไหมครับเอาหายไปไหนอ่าพี่กิตหายไปไหนครับทุกคนขำๆนะครับ <laughs> นี่ครับโต๊ะทำงานพี่กิตก็ประมาณนี้ครับ โอ้โหนี่มีกั้น partition ไว้นะครับอ่ะมาดูว่ามีอะไรบ้างครับทุกคนครับอ่ะ ฝั่งนี้ก็เป็นพวกเอกสารเนาะโอ้โหมีขวดน้ำนะอ่านี่ขวดน้ำโอ้ยขวดแอลกอฮอล์นะ เออแก้วกาแฟนะ อ่านี่ก็บางส่วนที่เคยรีวิวให้ดูเนาะโอ้โหนี่เป็นเบนซ์คันใหญ่หนึ่งต่อสามสองนะ นี่ก็โตโยต้างานมาโจเลตเนาะนี่โตโยต้าสี่คูณสี่เนาะฝั่งนี้ก็จะมีเครื่องคอมนี่กำลังดูอะไรอยู่เนี่ยโอ้โหไม่ทำงานทำการดูแต่ YouTube โอ้โหดูแต่ YouTube ใช่ไหมพี่กิตครับโอ้โหนะอ่ะฝั่งนี้ก็เอาปรับแสงนิดนึงก็จะมีนี่ครับปกติก็จะมีกาต้มน้ำนะเออจะมีกาต้มน้ำอยู่แต่ช่วงที่โควิดก็เลยต้องเอาส่วนตัวมาไว้ต้มกาแฟในยามว่างนะครับอ่านะครับ <laughs> นะครับอืมอ่ะมาดูตรงนี้อ่าลิ้นชักเวลาพามาโต๊ะทำงานก็ จะชอบพามาดูลิ้นชักเก็บของนะเออมีรถเหล็กหรือเปล่าเหลือคันไหนบ้างครับทุกคน นะโอ้นะนี่นะโต๊ะทำงานคนเนี่ยอาจจะมีอย่างอื่นนะแต่โต๊ะพี่กิตก็จะมีพวกรถเหล็ก <laughs> นี่ก็เคยเปิดให้ดูแล้วนะไอ้นี่ก็เป็นล้อในล้อก็จะมีเซริก้านะครับเอ้ยเซริก้าสาริกาสีเหลือง ครับนี่ก็มีประมาณนี้ นะมีกล่องก็มีฮุนได ไอ สามสิบ เอ็น ครับทุกคนนี่นะเออไม่ใช่ ไอ ยี่สิบดิใช่ไหมเออไม่ ไอ ยี่สิบครับทุกคนครับเออนะอ่ะ นี่ก็คอเป็ดนะเออนะนี่ครับ ซี อาร์ แซด งานมาเจอเลตสองคันนะใส่ถุงไว้ใส่ถุงไว้นะมันชอบกระจกข้างมันชอบไปแถแล้วก็จะเป็นรอยนะครับที่เหลือก็อ่ะ อันนี้งานอะไรฟาสเลนเนาะโอ้ไม่อ่ะวางไว้ นะเอออันนี้อะไรเนี่ย Hot Wheel เออ Hot Wheel อะไรล่ะ Land Rover นะครับนี่ Hot Wheel Land Rover ครับทุกคน นะ Ford เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ ของ Majorette นะครับ Ford เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Majorette เออนี่ใครอันนี้งาน Matchbox นะ Mercedes-Benz นะ นะครับ จี ห้าร้อย นะครับนี่ครับ อ่ะอันนี้ไม่แน่ใจนะครับเปิดประทุนอันนี้ก็ นะ เอฟ ซี ให้มานะครับนี่นะ เอฟ ซี สุราษฎร์นะโอสุราษฎร์ให้มานะครับ นิสสันเฟรดี้สีออกน้ำเงินน้ำเงินนะครับทุกคน อ่ะ Ford Focus นะ Ford Focus อาร์ เอส สีเขียวของ Hot Wheels นะ อ่ะ Ford Ford อะไรเนี่ย <laughs> Ford Maverick นะ ของ Hot Wheels นะครับแล้วก็ Toyota ออฟโรดนะตัวนี้โตโยต้าออฟโรดคันสีส้มนะแจ่มโอ้โหโคตรเท่โคตรเท่นะเออข้างในก็ไม่น่าจะมีอะไรพวกกระดาษ นะลูกแม็กดินสอนะครับอ้าวมีไข่ไข่อยู่ตรงนี้เออตรงนี้มียาริสสีแดงของมาเจเรตด้วยโอ้นะ นะครับอืม ในไข่ก็มีนะเออบางอันเนี่ยไข่นี้มีอะไร อ๋อ มีตัวตุ๊กตุนด้วยนะแล้วก็มีคอเวตนี่มีคอเวตสีแดงนะ อ่าคอเวตสีแดงก็มีโอสุราชให้มานะ เออนะในไข่อีกสองใบมีอะไรล่ะ นะครับทุกคนอืมไข่ฟองนี้โอ้โห นะ Mercedes-Benz จี หกสาม สีแดงแดง งานมาเจเลตนะ จี หกสามแหม นะ แจมอยู่แจมอยู่นะสีแดงด้วยนะอ่ะเก็บไว้ตรงนี้ โอ้ยไข่ใบหนึ่งมีอะไรอ่ะปึ๊บโอ้โห รถตู้นะอืม นะบางทีเปิดมาได้รถตู้ก็ไม่ได้ถ่ายคลิปให้ดูครับหรือถ่ายเสร็จแล้วก็พอเป็นรถตู้ก็ไม่ได้ลงคลิปก็มีเหมือนกันนะครับเดี๋ยวคนจะเบื่อว่าโอ้ได้รถไม่แลเลยนะ <laughs> อันนี้แหละครับที่อัปเดตที่เหลืออยู่ใน ลิ้นชักช่วงนี้พี่กิตก็ประมาณนี้แหละครับเออนะครับก็พามาดูโต๊ะทำงานแล้วก็พามาดูลิ้นชักแล้วครับนี่ครับก็ประมาณนี้ครับทุกคนครับนะพี่กิตก็ทำงานแล้วก็ว่างๆก็เล่นรถเหล็กสะสมรถเหล็กไปแล้วครับทุกคนครับคลิปนี้พี่กิตลาไปก่อนครับทุกคนครับสวัสดีครับ